สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot วันนี้มีใครไปทำงานบ้างคะ หน่อยคนนึงค่ะ หน่อยคนหนึ่งที่ไม่ได้หยุดยาวกับเขานะคะ ยังต้องมีภารกิจนะคะ ไปทำงานนะคะ ก่อนที่จะหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ วันศุกร์ก็ยังไปทำงานนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็หยุดเนาะ ก็ได้พักผ่อนได้ สวดมนต์ได้เคลียร์ร่าง เคลียร์พลังงาน เคลียร์ energy นะคะ สิ่งต่างๆที่เป็นเราได้ดึงดูดมาในแต่ละวันในแต่ละปีเนี่ยนะคะ เคลียร์ออก ค่อยๆเคลียร์ออก การที่เราสามารถที่จะเคลียร์สิ่งไม่ดีต่างๆ หรือรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานลบ การได้ปรับ energy ภายใน การได้อยู่กับตัวเอง การได้ทำอะไรที่มันเหมือนกับเป็นการชะล้างสิ่งไม่ดีออกไปจากร่างกายในความคิดในจิตวิญญาณภายในหรือแม้แต่กระทั่งนะคะ ในร่างกายของเราเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกโล่งขึ้น ไปได้ไกลขึ้นนะคะ บางอย่างเนี่ยความคิดของเรามันจะตันนะคะ ถ้าสมมติว่าภายในของเราเก็บแต่สิ่งที่มันเป็นพลังงานลบ พอเจออะไรที่ต้องใช้ความคิดนะคะ หรือว่าวิเคราะห์ไตร่ตรองต่างๆเนี่ย พอหัวสมองเรามันตันนะคะ มันจะหาทางออกได้ยาก ทั้งๆที่บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่อยู่แค่ปลายจมูกอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราได้หยุด การที่ เราได้มีเวลากับตัวเองนะคะ หน่อยก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ สำหรับใครที่รู้สึกว่าร่างกายมันหนักเหลือเกิน หรือว่าที่ผ่านมาเจอเรื่อง toxic หรือว่าเรื่องอะไรที่มันทำให้เราเกิดพลังงานในด้านลบๆเนี่ย ถ้าว่างสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อนๆก็ลองนะคะ หันกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ มานั่งสมาธิก็ได้นะคะ หรือว่าเข้าห้องพระนะคะ อยู่นิ่งๆ หรือหากิจกรรมอะไรทำที่มันเหมือนกับเป็นการสร้างเสริม เขาเรียกว่าสตินะคะ หรือว่าฝึกสมาธิของตัวเองนะคะ ก็ได้ หรือว่าทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่มันทำให้เรารู้สึกว่า สบายใจอะไรประมาณนี้ หลังทำเสร็จแล้วเรารู้สึกสบายใจ มันเหมือนกับเป็นการได้ปลดเปลื้องอะค่ะ นะคะ เหมือนกับบางทีเราจะไปได้ไกล แต่ว่าเราแบกอะไรเยอะ เราหอบสิ่งที่บางทีมันเป็นสิ่งที่คิดว่ามันไม่มีประโยชน์สำหรับการเดินทางในเส้นทางข้างหน้าที่เราจะไป เราก็แค่วางมันลงแค่นั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่มองเห็น หรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่มองไม่เห็นต่างๆ ก็อาจจะเป็นในลักษณะของ เราเก็บเอาคำพูด ความคิด การตัดสินใจ ค่านิยม สังคม สิ่งต่างๆ เก็บเข้ามาไว้นะคะ เราเก็บของคนอื่นๆเข้ามา เพราะเรารู้สึกว่าเราสามารถอยู่ได้หรือไม่ได้ เพราะคำพูดหรือสายตาคนอื่นหน่อยจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนมีจุดยืนเป็นของตัวเองนะคะ ใครที่ยังหาจุดยืนที่เป็นหลัก นะคะ ที่มีความมั่นคงไม่ได้อะเพื่อนๆต้องหันกลับมานะคะ มองดูตัวเองแล้วนะคะว่าทำไมเราถึงยังใช้ชีวิตโดยการที่ใช้คำพูดสายตาค่านิยมหรือสิ่งที่มันเป็นตรรกะของคนอื่นในการ ที่จะเอามาตัดสินนะคะ คุณค่าในตัวเอง นะคะ การที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะสามารถที่จะหาเส้นทางชีวิต สามารถที่จะหาจุดยืน จุดที่ตัวเองรู้สึกว่าอยู่แล้วมีความมั่นคงได้เป็นตัวของตัวเองได้เนี่ย บางทีมันอาจจะต้องได้ผ่าน อุปสรรค ผ่านบททดสอบมากมาย เพื่อที่จะได้มากลั่นกรองดูว่าสุดท้ายแล้วอะไรคือสิ่งที่เราต้องการ อะไรคือสิ่งที่เป็นตัวเราที่สุด อะไรคือสิ่งที่เราทำแล้วเรารู้สึกทุกข์หรือว่ามีความสุขที่สุด เมื่อถึงจังหวะเวลาที่มันใกล้จะระเบิดออกมานะคะ ทุกคนจะสามารถที่จะกลั่นกรอง แล้วก็สามารถที่จะตกตะกอนได้ว่า อ๋อ จริงๆแล้ว สุดท้ายจริงๆแล้วสิ่งที่เราอยากทำที่สุดบางทีมันอาจจะเป็นแค่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันอยู่ใกล้ นะคะ ปลายจมูกของเรานี่เอง เพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็นเราไม่ให้ค่า เพราะเรามัวแต่ไปดิ้นเพื่อที่อยากที่จะทำให้เป็นที่ยอมรับแก่คนอื่นๆมากมาย นะคะ อันนี้หน่อยเล่าประสบการณ์ของหน่อยให้ฟังเลยค่ะ เผื่อบางทีมันอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ก่อนที่หน่อยจะเข้ามาในเส้นทางสายนี้นะคะ บอกเลยว่าหน่อยเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากนะคะ ค่อนข้าง introvert มีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง ทำงานกับบ้าน ทำงานกับบ้านนะคะ แต่ทีเนี้ยเรารู้สึกว่าเราชอบในการที่จะฟัง นะคะ สิ่งที่เป็นการฮีลใจ ชอบการอ่านไพ่ ชอบการปฏิบัติ ชอบการฝึกสมาธิ ชอบการสวดมนต์ มันผนวกเข้ากันมา จนกลายเป็นหน่อยทุกวันนี้ ซึ่ง หน่อยก็ยังอยู่ในสังคมที่ยังมีตรรกะในเรื่องของการแข่งขัน การใช้ชีวิตแบบต้องดิ้นรนนะคะ ในสังคมเหมือนกัน แต่ว่าพอเราอยู่ในสังคมนั้นปุ๊บ พอเราได้กลับเข้ามาอยู่กับตัวเอง อยู่กับพื้นที่ของตัวเองอะนะคะ หากเราค้นพบว่าเรามีสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุข สามารถที่จะทำแล้วเป็นการเคลียร์พลังงานเก่าๆที่พบที่เจอในแต่ละวันได้ และพร้อมที่จะลุกขึ้นมา มีพลังงานมี energy ในการที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆ ในวันถัดไปเนี่ย หน่อยว่ามันเป็นอะไรที่มีคุณค่ามากๆ ขอให้ทุกคนจงค้นพบเส้นทางที่สามารถที่จะฟื้นฟูกำลัง ฟื้นฟูสภาพจิตใจภายในให้แข็งแกร่งได้อย่างรวดเร็ว นะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างยาวเนาะ <laughs> พูดไปพูดมา 5 นาทีนะคะ โอเคอะมาดีกว่านะคะ ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ มีสิ่งใดที่อยากจะบอกจะกล่าว มีสิ่งใดที่อยากจะให้หน่อยสื่อสารให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถที่จะให้หน่อยเป็นสื่อกลาง แล้วก็ขอให้การอ่านไพ่ออกมาเป็นประโยชน์แก่คนที่ได้รับชมรับฟัง นะคะ โอเค มาดูกัน Temperance เห็นไหม หน่อยบอกแล้วว่าเนี่ย Temperance อย่างที่หน่อยบอกเลย การที่เรานะคะยังอยู่ในพื้นที่เดิมๆ ยังต้องอยู่ในสังคมเดิมๆ ยังต้องใช้ชีวิตในแบบเดิมๆ สิ่งที่เราสามารถที่จะทำให้ชีวิตของเรารู้สึกว่าไม่ทุกข์ไปกับบางอย่างนะคะ นั่นก็คือการที่เราสามารถที่จะปรับ พลังภายในของเราได้ คุณเห็นคนนี้ไหมคะ มือหนึ่งนะคะ ถือโล่อีกมือหนึ่งเป็นแสงสว่าง Temperance มันคือการปรับ balance คนทุกคนมีทั้งด้านมืดด้านสว่าง สังคมทุกสังคมมีทั้งคนที่ดีและคนที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นอะไรคือสิ่งสำคัญ อะไรคือสิ่งที่จะมีผลต่อชีวิตของเรา อะไรคือสิ่งที่ไม่ควรเก็บเข้ามาคิดเก็บมาเป็นอยู่ในพื้นที่ safe zone ของเราก็แค่ให้ตัดทิ้งไปแค่นั้นเอง นะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ผ่านการใช้ชีวิตแบบโดดเดี่ยวมาแล้วอะค่ะ การที่เราอยู่ใน จุดที่ สามารถที่จะหาจุดยืนของตัวเองได้ สามารถที่จะมีความคิดของตัวเองได้ คุณเชื่อไหมวะคุณเชื่อไหมคะ <laughs> คุณเชื่อไหม โผล่มาได้ยังไงคำนี้ ไม่จริง <laughs> คุณเชื่อไหมคะว่า เส้นทางอ่ะมันค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยว นะคะ โดดเดี่ยวผู้เดียวดาย แต่ว่าคุณรู้ไหมว่าเส้นทางที่โดดเดี่ยวที่คุณต้องได้ฟันฝ่าที่คุณต้องได้ใช้นะคะ ความคิดสติปัญญาในการที่จะฝ่าฟันมันมาได้จนถึงทุกวันนี้จนกลายเป็นควีนเนี่ย เป็นคนที่ชัดเจนในตัวเองอะเส้นทางมันโดดเดี่ยวก็จริงแต่มันคืออิสรภาพในชีวิต นะคะ อิสรภาพที่เราสามารถที่จะหาได้ด้วยตัวเอง การที่เรามีความสุขได้ด้วยตัวเองโดยที่เราไม่ผูกความสุขของเราไว้กับคนอื่นๆนะคะทุกคน มันเป็นอะไรที่สามารถหาได้ง่ายมากๆ อยากไปทานอาหารอร่อยๆก็ไป อยากไปเที่ยวที่ไหนก็ไป อยากที่จะคิด อยากที่จะวางแผนทำอะไร ทุกอย่างมันคืออิสระในชีวิต ทุกคนมีอิสระเป็นของตัวเอง มีพื้นที่ที่เรียกว่าสามารถที่จะทำอะไรก็ได้เป็นของตัวเอง ถึงแม้ว่าในชีวิตจริงบางคนอาจจะต้องได้อยู่ในสังคม ที่ทำงานหรืออะไรที่มันมีกฎเกณฑ์ แต่เมื่อถึงเวลาที่เราออกมาจากจุดตรงนั้นนะคะ เลิกงานปุ๊บ หรือว่าวันหยุดปุ๊บ คุณก็มีพื้นที่เป็นของตัวเองที่คุณสามารถที่จะปรับ balance ปรับชีวิตของคุณหาอิสระให้กับตัวเอง บางคนก็คิดว่าการเที่ยวคนเดียว อยู่คนเดียว ไปทานอาหารคนเดียวมันเป็นอะไรที่เหงา ไม่เคยลอง คุณลองดูสิคะ ถ้าคุณสามารถที่จะปลดแอกตรงนี้ได้ทำอะไรคนเดียว คิดเองคนเดียว ไปไหนมาไหนคนเดียว ถ้าคุณไปห้างคนเดียว ไปเดินช้อปปิ้งคนเดียว เดินออกกำลังกายคนเดียว ฟังเพลงไปแล้วก็เดินออกกำลังกายไป ถ้าคุณทำได้ตรงนี้นะ คุณปลดแอกตรงนี้ปุ๊บ คุณจะกลายเป็นคนที่หันมาขอบคุณตัวเองเลยอะว่า รู้อย่างนี้ทำนานแล้ว เพราะว่ามันมีความรู้สึกเบา มันจะเบา มันจะสบาย มันจะแบบสามารถทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องมาคิดว่า คนนั้นจะอย่างนั้น คนนี้จะอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วหน่อยก็บอกเอาไว้เลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เจ้าโปรเจกต์ นะคะ เป็นคนที่มี energy นะคะ เป็นคนที่มีความคิด มีตรรกะ มีอะไรเยอะแยะมากมายอยู่ในหัวสมอง เพียงแต่ว่าบางทีมันอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าสิ่งที่ยึดเราไว้อยู่ในบางอย่าง แต่หน่อยก็เชื่อแน่ว่าโปรเจกต์ต่างๆ สิ่งต่างๆที่คุณทำมานะคะ มันจะเป็นเหมือนกับคุณได้เก็บสต็อกนะคะ เก็บสต็อกความสามารถ เก็บสต็อกเอาไว้ แล้วคุณก็นะคะ อยากที่จะทำสิ่งใหม่ๆ คุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์น่ะนะคะ 8 เหรียญเนี่ยมันอาจจะเป็นในลักษณะของ ถ้าเป็นสำรับอื่นมันก็คือการที่ทำอะไรซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆเดิมๆ แต่ว่า 8 เหรียญสำรับเนี้ยหน่อยมีความรู้สึกว่ามันแตกต่าง นะคะ การที่เราทำอะไรบางอย่างแล้วเรารู้สึกว่ามันก็เป็นไปในทิศทางที่ดี แล้วอยากที่จะทำอะไรใหม่ๆ คุณก็มีโปรเจกต์หรือว่ามีสิ่งที่สำรองอยู่ตลอดเวลาในการที่จะทำนะคะ จงกล้านะคะ กล้าที่จะออกเดินทาง กล้าที่จะทำนะคะ เพราะความโดดเดี่ยวมันไม่ใช่ความทุกข์นะคะทุกคน บางคนบอกว่าความโดดเดี่ยวมันคือความทุกข์จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ลองแค่นั้นเองนะคะ อย่าให้ความกลัว อย่าให้สิ่งที่คุณคิดภายในนะคะ มาทำให้คุณไม่กล้าที่จะพาตัวเองออกมา เพราะคุณเห็นอะไรนี้ไหม มันเป็นเหมือนหมอนแล้วก็เป็นเงาของเตียงนะคะ อันเนี้ยเหมือนกับการฝันร้าย มันเหมือนกับการที่คุณคิดกลัวย้ำๆซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆแล้วมันเกิดเป็นความกลัวภายในอะค่ะ เพราะฉะนั้นจงปลดล็อกตัวเองโดยการพาตัวเองนะคะ ลุกออกมาจากที่เดิมๆแบบเดิมๆ แล้วก็พาตัวเองไปสู่เส้นทางใหม่ที่หน่อยมีความรู้สึกว่าหลังจากนี้คุณจะได้พบเจออุปสรรคนะคะ โทษที คุณจะได้พบเจอประสบการณ์นะคะ ต่างๆที่คุณยังไม่เคยได้พบได้เจออีกมากมาย มันคือการเปิดโลกอะทุกคน การที่เราได้ทำสิ่งใหม่ๆสิ่งเดิมการที่เราได้ทำสิ่งใหม่ๆแล้วก็ทำส่วนสิ่งเดิมๆเนี่ยเราก็วางเอาไว้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการที่เรานะคะปลูกพืชนะคะทุกคนที่เหมือนกับแบบทำไปเรื่อยๆปลูกไปหลายๆอย่างหลายๆอย่างนะคะอันนี้ใช้ได้อันนี้สามารถเก็บเกี่ยวออกมากินได้นะคะอันเนี้ย มันก็เป็นช่วงจังหวะเวลาเหมือนการทำอะไรหลายๆอย่างมันก็เป็นการจะบอกว่าลดความเสี่ยงไหมมันก็เหมือนกับเป็นการสรรหาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบที่สุดเพราะฉะนั้นนะคะ1เหรียญมันคือการเริ่มต้น1เหรียญมันคือการอยากที่จะลองทำนะคะให้โอกาสตัวเองในการที่จะพาตัวเองไปหาสิ่งที่เรียกว่าสิ่งที่ทำให้มีความสุขเพราะบั้นปลายสุดท้ายแล้วนะคะไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำมันอาจจะเป็นความรู้สึกภายในของเราที่เราเคยคิดอยากที่จะทำมันแค่สิ่งความสุขที่มันอยู่ใกล้ตัวแต่เพียงแต่ว่าบางทีคุณแค่เอาสิ่งที่คุณพบเจอในปัจจุบันมาเป็นตัวกักขังคุณเอาไว้ไม่ให้คุณเดินออกมานะคะแต่หน่อยมีความรู้สึกว่าหากแค่คุณลองนะคะเพราะว่าคุณเป็น The Magician คุณเป็นคนที่เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุเป็นคนที่สามารถทำอะไรหลากหลายอย่างปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างได้มากมายเพราะฉะนั้นอย่ากดความสามารถของตัวเองอยู่กับที่นะคะคุณสามารถที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ไปได้ไกลกว่านี้นะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะสิ่งที่อยู่กับเราได้ดีที่สุดมันก็คือความรู้สึกภายในการที่เราจะลองทำอะไรใหม่ๆนะคะก็เป็นเหมือนกับการที่เราค้นหาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบที่สุด อย่าปิดโอกาสตัวเองเพียงเพราะว่าคนนั้นคิดอย่างนั้นคนนี้คิดอย่างนี้สายตาคนนั้นสังคมเขาไม่ได้ต้อง ยังไม่มีคนแบบนี้มากมาย คือการที่เราเป็นคนแรกหรือการที่เราเป็นคนเริ่มต้นทำอะไรเนี่ยนะคะเดี๋ยวขอปิดอันนี้นิดนึง การที่เราเป็นคนแรกเป็นผู้เริ่มต้นเป็นผู้ก่อตั้งเป็นผู้ทำอะไรแบบใหม่ๆก่อนคนอื่นไม่ได้แปลว่าเราผิดนะคะ การที่คุณคิดว่าคุณเป็นคนที่แตกต่างเป็นคนที่ผิดเนี่ยแสดงว่าคุณ นะคะมีความกลัวมีความยึดติด กับสิค่านิยมที่มันเป็นความเคยชิน นะคะสิ่งที่จะทำให้คุณหลุดพ้นจากความคิดเยอะจากความกักตัวเองจากความกดดันทุกสิ่งทุกอย่างคือการลองค่ะ ลองสิ่งที่คุณอยากที่จะทำผลลัพธ์จะเป็นยังไงยังไม่รู้ แค่คุณกล้าที่จะลอง กล้าที่จะใช้ชีวิตในแบบของคุณเองนะคะแล้วหน่อยเชื่อว่าคุณจะค้นพบเส้นทางที่ใช่ที่คุณรู้สึกว่าสักวันคุณจะกลับมาพูดกับตัวเองว่ารู้อย่างนี้ทำตั้งนานแล้ว นะคะ เพราะว่าหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีความเก่งมีความสามารถ คุณสามารถที่จะอยู่ในสังคมที่มีความหลากหลายได้ คุณสามารถที่จะทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ตัดสินใจเรื่องอะไรต่างๆได้ด้วยตัวเอง เพียงแต่ว่าบางทีคุณแค่เอาสิ่งต่างๆที่อยู่รอบข้างมาเป็นตัว คำพูดคนสายตาคนอื่นมาเป็นตัวกดมาเป็นตัวบังมาเป็นตัวกักขังคุณเอาไว้อะค่ะ เพราะหน่อยมีความรู้สึกว่าการเริ่มต้นการปรับสมดุลในไพ่ในชุดนี้มีค่อนข้างเยอะนะคะ ความสามารถของเราก็มีเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นคุณจะแคร์อะไรกับสายตาคนอื่น ที่เขาจ้องมองแค่ว่าอยากดูแค่ว่าคุณจะไปได้ไกลแค่ไหน ทำไมคุณไม่ลองทำให้เขาเห็นว่าความสามารถพิเศษของคุณน่ะนะคะ มันเป็นยังไงยังไงนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วหน่อยก็มีความรู้สึกว่าทุกคนนะคะ ไม่ว่าเขาจะมีความคิดดีความคิดไม่ดีอะไรกับเรา สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งที่เราทำมันก็อยู่กับเราค่ะ นะคะ การพัฒนาเนี่ย6ถ้วยมันเหมือนกับ เด็กคนนึงนะคะ เลี้ยงสุนัขนะคะ ค่อยๆเลี้ยง ค่อยๆสะสม ค่อยๆอันนี้ แต่ว่ามันเป็นความสุขไงคะ ความสุขของเรามันก็เติบโตขึ้น เติบโตขึ้น แล้วมันก็ยังอยู่กับเรา เพราะฉะนั้นนะคะ ขอให้คุณจงเริ่มต้นทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำ ถึงแม้มันจะเป็นอะไรที่แปลกแตกต่างจากคนอื่น แต่เมื่อคุณทำสำเร็จ หรือคุณได้ก้าวเข้าไปอยู่ในจุดที่คุณตัดสินใจที่จะทำ คุณอยู่ในเส้นทางบนเส้นทางสายนั้นแล้ว หน่อยจะบอกเอาไว้เลยว่าคุณจะค้นพบ นะคะ ความสุขระหว่างทาง คุณจะรู้สึกว่าการได้ทำอะไรในแบบที่ตัวเองรัก การได้ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองอยากที่จะทำน่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รายล้อมไปด้วยคนอื่นๆที่เขาเข้ามา ให้ความชื่นชมหรืออะไร แต่ระหว่างทางที่คุณทำมันคือความสุข เพราะคนทุกวันนี้ นะคะ มันเป็นปัจเจกมากขึ้นนะคะ ตัวใครตัวมันมากขึ้น เพราะฉะนั้นคุณก็อย่าเอา คำพูด อย่าเอาความคิด อย่าเอาตรรกะของคนอื่น มาตัดสินว่าคุณทำไม่ได้ ทั้งๆที่คุณเป็นคนที่มีความสามารถ มีความเด็ดเดี่ยวในตัวเอง เพียงแค่คุณปรับความคิด เพียงแค่คุณกล้าที่จะเริ่มต้น พาตัวเองออกมา เพราะว่าความสามารถของคุณนะมีมากมาย อย่ากดความสามารถของตัวเอง เพียงเพราะอยู่ในพื้นที่ที่เขาจำกัด อยู่ในพื้นที่ที่เราไม่สามารถที่จะพัฒนาหรือว่าทำตัวเองให้ดีขึ้นได้ นะคะ หากเรายังต้องจมอยู่ในพื้นที่เดิมๆ ก็ขอให้คุณจงหาสิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมเข้าไป แต่ถ้าคุณสามารถที่จะออกมาจากพื้นที่ที่มันกดความสามารถของคุณไว้นะคะ ก็ถ้าคุณออกมาได้ คุณก็จงพุ่งทะยานไปข้างหน้าเลยค่ะ เพราะมันยังมีอะไรหลายๆอย่างรอคุณอยู่ ให้คุณได้ใช้ความสามารถ ให้คุณได้ปรับเปลี่ยนแปรเปลี่ยนสิ่งต่างๆ ให้คุณได้ปลูกต้นไม้แห่งชีวิต ให้คุณได้พัฒนา ให้คุณได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง นะคะ บนเส้นทางสายนี้หน่อยว่ามันไม่ได้มีความโดดเดี่ยวเสมอไปหรอกค่ะ มันยังมีคนที่มีความคิดเหมือนกันกับคุณเยอะแยะมากมาย แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังหากันไม่เจอ นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เรายังอยู่กับที่และยังไม่เริ่มต้น เราก็จะไม่รู้ว่ายังมีคนอื่นๆที่เขาก็มีความคิดเหมือนเรา พอเราทำไปเรื่อยๆอะค่ะทุกคน มันจะดึงดูดนะคะ สังคมดึงดูดกัลยาณมิตร ดึงดูดกลุ่มคนเข้ามาหาคุณ เหมือนกับการที่คุณไป search หาข้อมูล สมมุติว่าคุณสนใจในเรื่องของการเรียนในเรื่องของจักระอย่างเงี้ย สมมุตินะคะ คุณเข้าไป search ปุ๊บนะคะ ต่อไปสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะเข้ามาหาคุณเข้ามาเข้ามา พอคุณได้พาตัวเองเข้าไปในสังคมที่เขาเรียนรู้เรื่องนี้ มันก็จะได้พบเจอคนที่มีความคิดเหมือนกันกับคุณ เยอะแยะมากมาย ได้เข้ามาเรียนรู้ ได้เข้ามาแบบแชร์ประสบการณ์ ได้เข้ามาเหมือนกับเติมเต็มให้กันน่ะ เส้นทางใหม่มันไม่ได้น่ากลัวนะคะ แต่สิ่งที่น่ากลัวคือการ ไม่พาตัวเองออกจาก นะคะ จุดเดิมแค่นั้นเลยนะคะ ก็หน่อยก็เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ หากใครฟังเข้าใจในสิ่งที่หน่อยพยายามที่จะปลุกพลัง หรือทำให้คุณกล้าที่จะทำสิ่งอะไรใหม่ๆเนี่ย ถ้าคุณเข้าใจในสิ่งที่หน่อยพูดนะคะ ก็ขอให้พิมพ์คำว่า กล้าที่จะทำนะคะ กล้าที่จะทำ กล้าที่จะลองค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในมือของคุณนะคะ คุณเห็นเหรียญนี้ไหม 1เหรียญมันคือโอกาส 1เหรียญมันคือการที่เราอยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพื่ออะไรคะ เพื่อตัวเอง แล้ว1เหรียญอันนี้มันก็อยู่ในมือของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะพาคุณไปสู่นะคะ เส้นทางใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ การพัฒนาตัวเองมันก็คือมือของคุณเองแค่นั้นเลย เริ่มต้นมันอาจจะมีความเปรอะเปื้อน มันมีความกระดำกระด่างนะคะ เริ่มต้น แต่สุดท้ายแล้วเมื่อคุณได้พบเจอนะคะ ที่ที่มันสามารถที่จะผสานความสุข ผสานความสามารถของคุณเข้าด้วยกันได้เมื่อไหร่ คุณจะรู้สึก ขอบคุณตัวเองที่ในวันนั้นตัดสินใจที่ได้ลองปลูก ลองเริ่มต้น ลองทำในสิ่งที่ไม่เหมือนคนอื่น นะคะ แค่นั้นเลยนะ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะทุกคน โอเคค่ะ หน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย